สวัสดีครับ ผมดรอาลียาปรังนะครับ วันนี้นะครับผมนำ Renny Bike นะครับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า 100%นะครับมาร่วมแถลงข่าวนะครับกับงานนะครับแถลงข่าวงานประสบความสำเร็จของ eatsHUB นะครับแอปพลิเคชัน eatsHUB ร่วมกับกระทรวงดิจิทัลนะครับเดป้านะครับ ร่วมฉลองความสำเร็จนะครับในการสนับสนุนนะครับโครงการใช้รถไฟฟ้านะครับให้ไรเดอร์นะครับ เพื่อนำมาประกอบอาชีพนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า 100%นี้นะครับประหยัดน้ำมันนะครับไร้ควันไร้มลพิษปลอดภัยไร้น้ำมันชาร์จหนึ่งครั้งวิ่งได้ไกลถึง 130 ถึง 150 กิโลนะครับ Renny Bike ครับเลือกมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับเลือก Renny Bike ครับ